โอเคครับผมวันนี้ครับก็กลับมาอยู่ผมช่อง Home Sick กันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ครับแล้วก็มาอยู่กันในเกม Tomorrow กันนะครับผมห่างหายไปนานเลยครับไม่รู้ว่ากี่วันนะผมไม่ได้ทำคลิปออกมาเลยครับพอดีว่า นึกคอนเทนต์ไม่ออกนะครับผมก็เลยไปสรรหาเกมแนวอื่นมาเล่นนะครับผมมาทำ คอนเทนต์ลงคลิปลง YouTube นะครับผม โอเคครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเอาตัวรอดในป่านะครับผมในเกม Tomorrow นะครับผมเป็น เกมOpen World นะครับผม Survival Open World ออนไลน์ด้วยครับแล้วก็มี PVP นะปะทะกับผู้เล่นคนอื่นนะครับแต่ว่า ผมไม่อยากไปยุ่งกับคนอื่นเท่าไหร่ครับผมก็อยากจะอยู่แบบ สงบสงบของผมในเกมนี้ครับผมวันนี้ครับผมก็ จะมา เอาตัวรอดนั่นแหละครับแล้วก็พูดไปแล้วนะมาเอาตัวรอดแล้วผม มาดูครับว่าเกมนี้ครับมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะผมแล้วนี่ครับผมก็คือ บ้านของผมนะครับนี่มันยังไม่เสร็จนะผมอันนี้ ได้สร้างตอนที่เกมมันสอนนะผมเกมมันสอนสร้างบ้านนะอันนี้ครับก็ได้พื้นบ้านมาหน่อยครับผมนี่ครับผมก็สร้างบ้านนะผมก็จะสร้างมันตรงนี้นะ นี่ครับผมนี่ เป็นไง ลานอย่างกว้างนี่ครับผมมีอะไรบ้าง นี่ครับผมก็จะมีพวกนี่นะสร้างบ้านก็ตรงนี้ครับ กดรูปบ้านนะนี่ครับก็จะมีพื้นบ้านนะผมมีกำแพงนะโอเคต้อง ไปตัดไม้มานะผมส่วนกำแพงที่มีประตูครับต้องใช้หญ้าด้วยนะผมโอ้ นี่ครับบันไดนะบันไดก็ไม้30อันเลยนะผมแล้วก็ หญ้า10อันนะผมโอเคครับ เดี๋ยวผมจะสร้างให้มันเสร็จมาเลยนะบ้านนะครับ นี่ครับผมอุปกรณ์ของผมนะครับก็จะมีหินนะผม นี่นะมีหินนะครับ มีขวาน แล้วก็มีหอกครับผมหอกนี้ก็ไม่แน่ใจนะผมว่าไปทำอะไรนะ มาครับผมตัดต้นไม้ครับ จะสร้างบ้านเพิ่มนะผม รู้เรื่อง ไปครับ เรียบร้อยได้10อันเสียงเกมมันปรับลดเสียงไม่ได้แล้วผม มันจะดังนะ รู้เรื่องไปครับ หาอีกครับผม โอเคครับ ได้กี่อันเนี่ยไม้เนี่ย โอ้ดูในกระเป๋านะ โอ้95อันจะ100เองอะเอาครับ ตัดเลยนะตัดเลย โอเคครับผม stamina หมดยังไม่รู้นะ <laughs> มาครับ สร้างบ้านครับอันนี้เป็นพื้นนะ โอเค นี่ นี่ ก็ จะสร้าง เล็กๆพอนะครับผม พอแบบ พออยู่อาศัยนะครับ เอาไว้ค่อยต่อเติมทีหลังนะ โอเคต่อไปก็อะไรดี กำแพงนะ กำแพงนะครับกำแพงนะ โอเค เว้นตรงกลางไว้ผมเดี๋ยวจะทำประตูนะ เฮ้ยหรือว่าทางเข้าทางนี้ดีป่ะ เดี๋ยวก่อนเอาถูกแล้ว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 อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ โอเครู้เรื่อง มันจะยังไม่ค่อย create เท่าไหร่นะผมเรียบๆไปก่อนนะบ้านหลังแรกนะครับ วางไป โอเคครับผมวางไปนะแล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่เลยอุ้ย แหมแป๊บนึง ต้องเก็บหญ้าก่อนครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสร้างนี่ก่อน หน้าต่างครับผม โอเค ไปครับผม ต้องไปเก็บหญ้านะ หญ้าอยู่ตรงไหนวะ นี่ หญ้านะครับ ต้องใช้หญ้านะครับผมในการทำ <coughs> ไอ้นี่นะประตูนะครับ โอเคไม้ครับไหนๆก็เจอนะเก็บเลยนะครับ ไม้ นี่หญ้า ไปครับพอมั้งน่าจะพอนะ ต้องตัดไม้เพิ่มครับผมไม้หมดไม้หมดนะ ไม้หมด ต้นไม้อยู่ไหนวะ ถางจะไม่มีต้นไม้เหลือเลยนะ โอ้ผมว่าทำไมจอมันแดงๆนะ กินก่อน กินไปเลย น้ำขึ้นยังโหน้ำขึ้น 4% เอง นี่มีตั้ง5 ขวดทิ้งไปเลย ดูเรื่อง โอ้โห19เอง มาอีกขวดนึงแล้ว มาอีกขวดนึง กินไป โอ้มืดแล้วมืดแล้วนะครับ มาตั้ง สเลด โอเคครับผม ไหนดูนี่โอ้เฟี้ยวจัด วิ่งออกจากบ้าน หลังคามันยังไงอะเนี่ย มีหลังคาให้สร้างไหม เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึง ผมดูก่อน หลังคา ไม่ได้ครับ หลังคามันอันไหนวะ อันนี้ป่ะ เนี่ยไม่มีหลังคานะ อันเนี้ยใช่หลังคาไหม ไม่ใช่แล้วผมไม่ใช่หลังคานะ เป็นเรื่องแล้ว แล้วอะไรครับ ฝนมันคงไม่ตกหรอก เดี๋ยวก่อน นี่กองไฟ ดูว่ากองไฟทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้ผมมีเนื้ออยู่นะ มีอะไรให้ล่าไหม แป๊บนึงนะผมหาตัว อะไรให้ล่าก่อนนะผม พวกกวางอะไรอย่างงี้นะ หินมันเรืองแสงครับผมมันน่าทุบนะ เฮ้ยเก็บแล้วไปปะ อะไรที่ไหน เฮ้ย ปนได้ไหม เอาไปถัง ไม่มีตัวอะไรให้ล่าแล้วผม ไม่เป็นไรครับ ผมมีเนื้ออยู่นะเนื้อ3 อันนะ พอประทังชีวิตได้นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวผมมาทำภารกิจก่อนนะมันให้เก็บ ถังอะไรสักอย่างนะ10 อันนะครับ ไป โอ้โหดูบ้านกัน บ้านนี้อย่างเลี่ยมเลยนะ มันออกตรงไหนวะแป๊บนึงนะ นู่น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  นู่นทางออกทางนู้น แล้วก็มาที่นี่นะครับ กรีนวูดนะครับผม วิ่งไปครับ stamina เสียไปที่เท่าไหร่นะ5ใช่ไหม โซโล่แบบเพราะว่าเราไม่มีเพื่อนนะครับ โอเคครับผมแล้วก็มาอีก map หนึ่งนะครับ นี่นะผมมันให้ทำการเก็บกล่องอะไรสักอย่างเลยเนี่ยนะ ถังขยะนะครับ โอ้อ๋อ loot เช็คของโอ้โห โอเคครับผม อะไรวะเนี่ยรองเท้าเหรอ ไปครับ เหลือ9 อันนะ เอานู้นก่อนก็ได้ แล้วขวดน้ำมีตะปูด้วย จัดไป นี่ไงมันมีรูป กล้องอยู่เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว มือ นี่ไงรูปมือมันขึ้นเนี่ย โอ้หาไม่เจอครับไปอันอื่นครับผม นู่นนู่น โอ้ย3 กล้อง โอ้โหชัดเลย ไหนวะ ไหนอะ ขวานดีวะ อะไรกระดูก เก็บมาแล้วกันนะเพื่อๆนะครับ โอเค แป๊บหนึ่ง ผมกินอะไรก่อนนะไหม จะตายนะ <laughs> ซอมบี้มันตบแรงนะ มาครับ เจออะไรเก็บไปก่อนนะผมเผื่อมันจะสำคัญนะ โอเคครับเหลืออีก5กล่องนะ นู่นกล่องที่6โอเคครับ อีก4กล่องนะอุ๊ย ออมได้ไหม ไม่อยากปะทะนะครับ นี่ไง วาง โอ้โห วิ่งครับเยอะไป แรงนะแรงไม่ไหวครับจะตายครับ เอาเรื่องแล้วเนี่ย แรงครับแรงแรง ประมาณ2ตัวนะ เดี๋ยว ฮิวไหนวะ โอ้โห ติดพิษอะโอ้เรียบร้อยเลยของ โอเคครับของยังอยู่เลย เก็บได้6กล่องเองครับไอ้ผลไม้เน่ามันกินแล้วตายนะ <laughs> อย่าไปกินนะผม ไปครับ มาผมแล้วกลับมาที่เดิมนะครับ มันมีซอมบี้นะ ซอมบี้บักซะด้วย โอเคครับผมเหลือ3กล่องนะ ไม่เจอกล่องเลยครับ นี่ไง2กล่อง อุ้ย โอเคครับ ไหน กระเป๋าเต็มไอ้เนี่ยทิ้งไปเถอะ นี่มาแล้วกัน ผลไม้กินแล้วตายเมื่อกี้นะ มีมีดด้วย นี่ใส่หมวกไป นี่ใส่หมวกแล้ว แล้วก็เอานี่มา เฮ้ย มีดมันใส่นี่ไม่ได้หรอ นี่อะไรเนี่ย ไปครับ กลับครับ เสร็จแล้วนะ เฮ้ยติดอีกโอ้ ซอมบี้ไล่หลังมาด้วย เรียบร้อย นี่ออกมาได้ครับ <laughs> มาครับกลับบ้านครับผม โอเคครับผม นี่ครับผมสอนเก็บของนะ ไอ้พวกขยะนี่มันคืออะไรวะเนี่ยวันนี้แหละ รองเท้าอ่ะแป๊บหนึ่งไอ้นี่มัน นึกว่าจะนี่ได้นะไม่ทำอะไรวะเก็บไว้ก่อน โอเค แล้วนี่แป๊บหนึ่งนะ รองเท้านี่ไงไม่ใส่ เรียบร้อย ไปต่อ ให้ทำอะไรอีก ครับบอกต้องการไม้โอเค โอเคครับ เนี่ยแล้วก็มา เอาตรงนี้เลย เตา ไม่ดี ดีนี่ ไปตรงนี้แหละ โอเคครับผมมันคือเครื่องต้มน้ำนะ รู้สึกว่าขวดเปล่ามันไม่พอแล้วผมก็เลยไปเอาขวดในคลังเก็บของมาผมใส่มันก็ได้นะมันแบบ ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้กี่ขวดนะ โอเคครับผมได้น้ำมา14ขวดนะผมเมื่อกี้มีขวดเปล่า14ขวดนะครับตอนนี้ ผมต้มน้ำไปแล้วไงก็เลยได้มา14ขวดนะผม โอเคครับเป็นเครื่องต้มน้ำนะ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ครับต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมเอาไว้จะมาต่อในตอนที่2นะผมว่าตอนที่2เนี่ยผมจะมาทำอะไรอีกนะผม ซึ่งคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสำหรับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะผมถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับ ซึ่งคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ